รับเงินสองเด้งเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด ฟังรายละเอียดในคลิป อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่ที่รอคอยเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกินครัวเรือนละ สองหมื่น บาท ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข่าวดีมาฝากแน่นอนนะคะ และในส่วนของบัตรคนจน ผู้สูงอายุได้รับเงินสองเด้งในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นเดียวกัน ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อในคลิปเลยค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ แจ้งข่าวดีพ่อแม่พี่น้องวันที่รอคอยข่าวดีมาแล้วสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่ เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุด สองหมื่น บาท คืบหน้าแล้วค่ะมีข่าวดีมาแจ้งคุณพ่อคุณแม่ ที่อยู่ในกลุ่มของชาวนาชาวไร่ทุกท่านนะคะ นายเศรษฐานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะเป็นประธานพิจารณามาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวนาปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ร่วมกับคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะเสนอให้ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติต่อไป ซึ่งล่าสุดนายภูมิธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็รับทราบถึงเรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด สำหรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท และก็จะนั่งร่วมประชุมนัดแรกในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ชาวนาชาวไร่ทุกท่าน ที่รอคอยรอเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาล กางกระเป๋ารอกันได้เลยค่ะ ทางช่องก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่เหมือนเดิม ในทุกๆปีที่ได้รับเงินค่าเก็บเกี่ยว เงินประกันรายได้นั่นเองค่ะ และในส่วนของบัตรคนจนผู้สูงอายุในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอนสองเด้งอีกแล้วนะคะ แต่ในส่วนตรงนี้ได้รับไม่ครบทุกคน คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านต้องเช็คว่ามีสิทธิ์ในส่วนตรงไหนบ้าง ได้รับวงเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลในส่วนตรงไหนบ้าง บัตรคนจนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ค่าก๊าซหุงต้มเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สาม เดือนต่อ แปดสิบ บาท รวมไปถึงค่ารถโดยสารสาธารณะได้รับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน นี่เป็นเด้งแรกของบัตรคนจน ส่วนอีกหนึ่งเด้งนั้นก็จะเป็นของผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน แต่เงินในส่วนตรงนี้เป็นเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อย กลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนที่ยังไม่ได้รับเงินสงเคราะห์ และได้ทำการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปแล้ว ภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการโอนเงินให้ท่านนะคะ ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ